ติดใจจนต้องมาซ้ำฝั่งธนนะฮะ ไม่มีที่ปั่นจักรยานดีๆแบบสกายเลน แต่วันนี้ผมเจอแล้วก็มาปั่นที่พุทธมณฑลนะครับ ใครอยู่แถวพุทธมณฑลนะฮะ มาเลยสาย4นะครับ บรรยากาศดี แล้วก็วันนี้ผมเอาเสือหมอบมาครับ Java Volata ก็ตัวนี้ดีนะ ถือว่าใช้ได้เลยสมราคาครับ คือราคาไม่แพงจับต้องได้ แล้วก็ได้เกียร์ไฟฟ้า 105 Di2 เนาะ ทุกอย่างเป็นคาร์บอน ผมว่าเหมาะสำหรับคนเริ่มต้น ผมเองเพิ่งเปลี่ยนจากจักรยานพับมาเสือหมอบนะครับ แต่ก็ยังขี่ทั้ง2คันนะ ก็วันนี้มาเก็บบรรยากาศ แล้วก็ AV อยู่ประมาณสัก 20 ถึง 22 ประมาณเนี้ย ไม่ได้ปั่นเร็วมากนะครับ เพราะว่าเราคุมหัวใจให้ไม่เกินสัก 165 มันจะยังอยู่ในโซน 2 ของผมเนาะ ผมเป็นคนที่หัวใจเต้นแรงครับ Max Heart Rate ผมเนี่ย 207 อ่ะ ที่เคย test มานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โซน 2 ผมอะหัวใจปรี๊ดเลย นะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคือมันดื่มด่ำบรรยากาศครับ การมาปั่นที่พุทธมณฑลเนี่ยต้นไม้เยอะนะครับ แล้วก็ มันอากาศดีอ่ะ เพราะว่าไม่มีรถในวิ่งผ่านตรงนี้นะครับ มีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าน้อยมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศมันยังดีอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เนี่ยมีสุนัขเยอะนะ แต่สุนัขเป็นมิตรสุดๆ คือไม่วิ่งไล่ ผมชอบมากเลย เพราะถ้าไปปั่นแถวบ้านน่ะ มันวิ่งไล่ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาปั่นที่พุทธมณฑลมันก็สบายใจดีนะครับ ก็วันนี้เจอพี่ๆหลายๆกลุ่มเลยนะครับ 6-7 คันที่วิ่งกันอยู่เนี่ย AV น่าจะเกินแบบ 30 32 แน่ๆเลยอะ เพราะว่าผมลองสปรินต์ไปที่ 30 ผมตามไม่ทัน <laughs> นะ ก็เอาเป็นว่าเรามาออกกำลังกายกันที่พุทธมณฑลนะครับ